ขาเข้าเราก็จะเห็นว่ามาตรการจาก กระทรวงสาธารณสุขและฝ่ายปกครองนะครับรวมทั้ง เจ้าหน้าที่ที่ด่านของเรานี่ก็จะมี คณะกรรมการในการทำงานอยู่ครับ แล้วก็จะผ่านปกติเข้ามาแล้วก็จะมีจุดคัดกรองอยู่นะครับ มี thermoscan แล้วก็มี เครื่องวัดอุณหภูมิ
ตอนนี้คือยังมีคนเข้ามาเหรอคะ
ก็ยังมีคนเมื่อวานก็ยังมีคนเข้ามา
สวัสดีแฟนเพจ Smile Channel ใต้ทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านศุลกากรสุไหงโกลกนะคะ
17คน
เรามาติดตามเรื่องของการ
คนออก 17 คนคนเข้า
มาตรการการคัดกรองนะคะพี่น้องประชาชน
117คน
อันนี้ก็
117 คน
บริเวณ
มาจากที่มาตรการของที่มาเลเซีย
ด่านศุลกากรสุไหงโกลกค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้หลายหลายคนอาจจะมีความ
ใช่ครับ
น้อยลง
กังวลที่ได้รับข้อความเป็นรูปภาพพร้อมทั้งข้อความที่
น้อยลงครับเมื่อวานนี้น้อยลงมากครับเมื่อวันที่ 17 ก็
เผยแพร่มาทางกลุ่มไลน์ว่า
ออกไปคนออก
มีประชาชนนะคะข้ามมาทาง
4,000 กว่าเกือบ 5,000 คนเข้าก็ 5,000 กว่า
ด่านชายแดนพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยที่ไม่ผ่านจุดคัดกรองวันนี้ท่านรองแม่ทัพภาคที่
นะครับ
4 ค่ะ
วันที่ 18ก็ปริมาณเท่าๆกัน
ท่านพลตรีเกรียงไกรศรีรักษ์ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค4ส่วนหน้าก็ได้เน้นย้ำแล้วว่าภาพดังกล่าวที่ปรากฏในกลุ่มไลน์เป็นภาพที่
ครับหลังจากนั้นวันที่ 19 เมื่อวานก็ลดลงแล้ว ใช่ครับ
ศพเมยจังหวัดตากนะคะซึ่งไม่ใช่เป็นพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแน่นอนค่ะ
ก็มาตรการต่างๆที่ทางรัฐบาลกำหนดที่
เดี๋ยวเราไปฟังแนวทางนะคะ
ทางคณะกรรมการของจังหวัดได้ดำเนินการร่วมกับทางด่านนะครับทั้ง เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งส่วนควบคุมโรคทั้ง ทางสาธารณสุขจังหวัดทั้งทางด่าน ตม.นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ของทหารเองที่อยู่ประจำที่นี่อยู่ก็ได้ช่วยกันนะครับในเรื่องของ มาตรการคัดกรองเหล่านี้นะครับเราก็จะเห็นว่ารัดกุมนะครับ
ค่ะ
ยังมีคนเดินเข้ามาอีกเข้ามาจุดนี้
ท่านแม่ทัพท่านรองแม่ทัพคะเมื่อวานนี้ที่มีการเผยแพร่ภาพทางกลุ่มไลน์ต่างๆ ว่าเป็นคนที่นั่งเรือข้ามฟากมาเป็นพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงนี้อยากให้ท่านรองแม่ทัพได้ยืนยันหน่อยค่ะว่า
เรา ลองดูนะว่าภาพนั้นมันเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับคุ้นตาน่าจะเกิดปี57ทางด้านแม่สอด
ข้อมูลเป็นยังไง
ถ้าข้ามในช่องทางธรรมชาติของฝั่งทางโกลกก็ดีแว้งก็ดีนะครับ เราก็จะเห็นถ้าเราไปดูภาพนะครับ ถ้าพี่น้องฝั่งนี้ผู้หญิงนะครับที่ไปทำงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพี่น้องมุสลิมใช่ไหมครับก็น่าจะ สวมฮิญาบมาแต่ในรูปไม่มีเลยแล้วก็เป็นรูปเก่าด้วยนะครับสื่อมวลชนทุกท่านก็ คงมีภาพนี้อยู่แล้วนะครับก็ขอความกรุณา อย่าเผยแพร่สิ่งต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันเป็นข้อความเท็จนะครับเป็นรูปภาพที่ไปหยิบยกมา ในช่องทางธรรมชาติเองท่านแม่ทัพก็ได้ ดำเนินการมาครับเราใช้ กำลังทหารที่ เราเรียกว่ากองกำลังป้องกันชายแดนนะครับในการดูแล เป็นอย่างนี้มา หลายเดือนนะครับในเรื่องของการปิดช่องทางธรรมชาติ นะครับแล้วก็จุดผ่อนปรน ในจังหวัดนราธิวาสเราก็จาก9จุดเราก็เหลืออยู่3จุดนะครับอำเภอละ1จุดนะครับ
คือจริงๆจุดที่ว่ามีแม่น้ำใช่ไหมคะข้ามแดนจริงอาจจะว่าแม่น้ำตากใบคนก็เลยเข้าใจว่าเป็นที่ทางชายแดนไทยมาเลเซียหรือเปล่านะตรวจสอบคือภาพนี้ไม่ใช่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ไม่ใช่ครับแน่นอนยืนยันครับ ยืนยันด้วยหลายสิ่งหลายอย่างภาพนี้เกิดขึ้นผมคิดว่าน่าจะปี57นะครับผู้สื่อข่าวทางด้าน
อืมอืมค่ะ
แม่สอดมากกว่าครับ
ค่ะทีนี้มาตรการตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีการหรือเราจะต้องเดี๋ยวจะไปดูใช่ไหมคะว่าจะมีการตรวจสอบป้องกันไม่ให้มีการข้าม
ใช่ครับจะไปดูว่าที่จุดผ่อนปรนนะครับ ที่สุไหงโกลกเหลืออยู่ด่านเดียวนะก็คือที่จุดผ่อนปรนประปานะครับ
ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราดูตรงนี้หน่อยได้ไหมคะว่าไอ้ที่จัดเตียง
ก็มาตรการของแต่ละจังหวัดนะครับทางสาธารณสุขกับทาง จังหวัด ได้ดำเนินการ วางแผนตามนโยบายของรัฐบาล ในหมู่บ้านในชุมชนก็จะมีพวกอสม.นะครับ ในการเข้าไปเฝ้าสังเกตการคนในชุมชนของตัวเองนะครับ รวมทั้งในส่วนของ ทหารเองที่อยู่ในชุมชน ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนท่านแม่ทัพก็ได้ให้ทางศูนย์แพทย์ ของเรา ให้ความรู้และก็ไปสนับสนุนการปฏิบัติของอสม.ในการเฝ้าสังเกตการ พี่น้องประชาชนที่ อยู่ตามชุมชนตามหมู่บ้านนะครับ สร้างความเข้าใจให้กับเขาเหล่านั้น
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะท่านเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าทางเข้า
ครับเชิญ
ใช่ขอก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าภาพที่มีการเผยแพร่ดังกล่าวเนี่ย ไม่ได้เป็นภาพในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาค
เจ้าหน้าที่ในส่วนของเรา
ใต้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นภาพเก่าเมื่อปี
เพิ่มเติม
57 นะคะก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจในการดูแลโดยเฉพาะจุดผ่อนปรนที่มีการจัดกำลังป้องกันตามแนวชายแดนนะคะ
เอาไว้ เอาในฝั่งนี้ ครับ
เข้ามาดูแลช่วยเสริมการปฏิบัติกับเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนของจังหวัดและก็เจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขนะคะ
ไว้มันต้องเปลี่ยนใช่ไหมฮะ ต้องเปลี่ยนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวพอแล้วพอ
ซึ่งให้ท่าน พลตรีเกรียงไกรค่ะก็ได้นำเอาหน้ากากอนามัยนะคะมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงบริเวณด่านตรงนี้ซึ่งเป็นกลุ่มที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ใครนะครับ
ที่จะต้องใกล้ชิดแล้วก็สัมผัสกับพี่น้องประชาชนมากที่สุดนะคะท่านก็
อ๋อ
ฝากถึงความห่วงใยว่า
พี่โป้ง
อ ยากให้แบบระม
เอามาให้นักข่าวสักนิดหนึ่งั
ดระวังเรื่องของการทำงานต่างๆด้วยนะคะว่า
ครับ ไปท่าไปที่ท่า
นี่ก็เป็นมาตรการที่
เอาได้ครับมา
คุมเข้มในส่วนของพื้นที่ตามแนวชายแดนจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
เอาไปแจกด้วยนะ
เดี๋ยวเราจะไปที่ด่านจุดผ่อนปรนท่าประปานะคะเพื่อจะไปดูจุดที่เป็นจุดผ่อนปรนที่มีการข้ามมาของ
ไปที่ท่าประปา เดี๋ยวไปดูที่จุดคัดกรองนะครับ
คนไทยแล้วก็คนมาเลเซียเดี๋ยวเราจะไปดูจุดคัดกรองของด่านศุลกากร
ใช่ครับตอนนี้คนน้อยลงครับ
สุไหงโกลกข้างหน้านิดนึงนะคะ
แต่ว่าในส่วนของมาเลเนี่ยเขาคือ คนที่จำเป็นก็เข้าออกได้อยู่นะคะ
ครับยังออกได้อยู่ครับแต่ว่ามาเลเขาก็คนที่เข้ามา ในไทยก็เป็นคนไทยแล้วครับ คนมาเลไม่มีแล้วครับ
เราก็
สำหรับด่านศุลกากรสุไหงโกลกตอนนี้นะคะก็อาจจะผู้คนบางตาเนื่องจากว่าทางประเทศมาเลเซียยังคงปิดประเทศอยู่เป็นเวลา 14 วันนะคะเพื่อจะทำการคัดกรองป้องกันการแพร่ระบาด
ดีนะคะ
ของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะจึง
ผ่านไอ้ขั้นตอนตมแล้วก็ต้องมา
อาจ เราจะได้เห็นนะคะข้อมูลจริงๆว่าไม่ได้มี
ใช่ครับใช่ครับ
ผู้คนนะคะที่เข้ามา
ไปทุกจุดคัดกรองครับ
จำนวนเยอะแยะมากมายตามที่มีการเผยแพร่ทางโซเชียลไปนะคะก็จะเห็นว่าเนี่ยบรรยากาศตรงด่านจริงๆนะคะมีคนที่
เช็คประวัติตรวจสอบ ใครไปไหนมาไหนตามหลักการนะครับ
อยู่ตรงบริเวณด่านเข้ามาไม่เยอะนะคะซึ่งอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่สามารถรองรับได้ ตรงส่วนนี้จะเป็นจุดคัดกรองของตรงหน้าด่านพรมแดนสุไหงโกลกนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสาธารณสุขทำการคัดกรอง
ครับ
ประชาชนนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการมีการ ซักประวัติด้วยนะคะว่าจะเข้ามาแล้วไปไหนอย่างไรนะคะ
ครับ เป็นคณะกรรมการนะครับ
ก็เป็นไปตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
วันแรกเราตั้ง ทั้งหมด20 คนเลยก็แรกมากันเยอะ10 วันเดียวกัน10 วันแรก ครับแบ่งเยอะมากต้องใช้จากที่มาช่วยด้วย ผมขอมาจากจอยร้อมศิลปรรือสอ
อื
มาช่วย
มช่วยกันในพื้นที่
8,000 คนวันเดียวมาเยอะมากกว่านั้น
นี่ วันที่17ใช่ไหม
17
17
17 เลย
แต่ตอนนี้เริ่มน้อยลงแล้ววันก็ประมาณ1,000 2,000แล้วไม่มากเลยก็เหลือคนที่อยู่ไกลๆมาจากโยโมมาจาก
เมื่อวานก็ 300-400
ทางโน้นเอง
คนที่เหล่านี้ที่กลับมานี่คือกลับมาเพราะเรื่องโควิดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีงานทำก็ปิดหมดแล้วที่โน้น <laughs> ว่างงานอยู่แล้วต้องกลับมาเมืองไทย
ต้องกลับบ้านแล้ว
แล้วกลับมาแล้วพวกต้มยำกุ้งพวกร้านอาหารกลับหมดเพราะว่าร้านปิดหมด
อืม
เพราะที่โน้นไม่มีงานทำก็ต้องออกมาอยู่บ้านเรา นะครับ
ท่านนายอำเภอคะกำลังเจ้าหน้าที่ที่ดูแลตามด่านแล้วก็จุดตรวจคนตอนนี้มีความพร้อมเพียงพอ
พอครับเรามีน้องทหารปชดมีกองจกมีอสมมีผู้ใหญ่ผู้ช่วย มีสาธารณสุขมีโรงพยาบาลระดมทั้งอำเภอครับ รับคนได้หมด วันหนึ่ง ทำได้ถึง100 คนเจ้าหน้าที่นะ เพราะผมมีเครือข่ายเยอะโดยเฉพาะทางอสมนะครับ
ทำ อย่างทางตมเองนะคะตอนนี้คือ
ตมพร้อมหมดทั้งหมด
ก็พร้อมครับตม.ก็พร้อมครับ
ตม
มีความเพียงพอกับการรองรับนะฮะ
ไปถึงคนที่เข้ามาเนี่ยคือตอนนี้เรามีพบ ความผิดปกติอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ช่วงนี้ยังไม่พบนะครับแต่เราก็พยายามให้ผ่านการคัดกรองโดยละเอียดนะฮะแต่แล้วก็ซักถามถ้าคนไหนมีอาการไม่สบายหรืออะไรเราก็จะแยกกันพูดคุยต่างหากนะครับ แล้วถ้าเกิดมีอยู่คนหนึ่งรู้สึกจะไม่สบายแต่ว่า ไม่พบอะไรนะฮะแต่ก็ให้ทางโรงพยาบาลก็จัดรถมารับไป
ถ้าเราเจอเนี่ยครับถ้าเราเจอว่าอุณหภูมิไข้เกิดขึ้นเนี่ยก็จะแยกคัดกรองต่างหากเลยนะครับแล้วจากนั้นก็รับส่งไปที่โรงพยาบาล
ดำเนินการต่อ โรงพยาบาลจะส่งรถเฉพาะมาจัดการ
ก็จะมีจุด นะ
อีกที
คือมันเป็นมติที่ประชุมนะครับว่าถ้า
ครับ
เจอปั๊บคัดกรองโรงพยาบาลมารับ ถ้าใกล้ก็ลงมาเก็บถ้าไม่ก็ส่งกลับไปกักตัวที่บ้าน
ครับ
นะครับคือมาตรการที่เราวางไว้
ก็อยู่ในระบบที่ควบคุมได้ ทุกอย่าง
คนที่เข้ามาเท่าที่ตรวจสอบไป 2-3 วันที่ผ่านมานี่เจอคนที่มีไข้หรือต้องสงสัยบ้างไหมคะ
ไม่ก็มีอยู่4รายตั้งแต่เปิดมาก็ส่งไปโรงพยาบาลทั้งหมดก็คนหนึ่งก็กินยาฆ่าเชื้อไม่ระบายคือติดเชื้อในกระเพาะเข้ามาก็ตรวจแล้วปกติก็ส่งกลับหมดแล้วก็ตอนนี้ครับ
แล้ว
มีตรวจติดเชื้อไหม
132 คนที่มาจากมาเลเซียตรงนั้นของพื้นที่เรามี
คือ 132ในรายชื่อโกลกเราไม่มี นะครับไม่มีแต่คนที่ไปมาเลเซียมีเยอะแต่ที่ใน132จะไม่มีคนโกลก
แต่ในที่ตรวจคนที่เหมือนต้องสงสัยเนี่ยได้ตรวจเชื้อโควิด -19 เจอบ้างยังคะ
ตอนนี้ต้องถามคุณหมอ
ค่ะคุณหมอค่ะ
เจอมั้งไม่คนโกลกจะไม่
เจอลบมีไหมคะ
ที่โกลกอะครับ
เรามีกลุ่มคนเข้าข่ายเสี่ยงบ้างไหมคะตอนนี้
ก็มีเข้าเกณฑ์สอบสวนครับ แล้วก็ได้ส่ง ตรวจทางห้องปฏิบัติการหมดนะครับ ส่วนที่ยังโดยเฉพาะกลุ่มที่กลับจากดาวะ ก็กลุ่มนี้จะเป็นเสี่ยงสูงพอมีอาการถ้ามีอาการไข้ด้วยก็จะกักตัวไว้ที่โรงพยาบาลเป็นห้องแยกครับ รวมทั้งถ้ามีผู้สัมผัสที่มีความเสี่ยงสูงเราก็จะ กักตัวด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งที่เขากักกันตนที่บ้านได้ก็พยายามจะให้กักกันตนที่บ้าน แล้วก็ทางอำเภอทาง ภาคีเครือข่ายเราก็จะจัดทีมเจ้าหน้าที่ไปดูแลวันต่อวันครับ
ตอนนี้ที่ว่ามี4รายใช่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ที่ว่าต้องสงสัยหรือยังไงคะหรือแค่มากักตัวมาดู
หมายถึงถ้าท่านหมายถึงว่าคนที่เข้ามาจากด่านนะครับ
ค่ะ
ที่เยอะถ้ามีคนไหนที่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าอาจจะว่าถ้าเกิดมีไข้มีอาการบ้างก็จะ มีการให้ คำแนะนำแล้วก็ให้เขา นี่กักกันตนที่บ้านด้วยนะครับ เพื่อเฝ้าระวังนะครับหลังจากนั้นก็จะส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยสอบสวนนะครับดูว่าเขามีประวัติเสี่ยงไหมนะ
แต่ก็ไม่ได้เจอที่เข้าเกณฑ์ติดเชื้อยังไม่ต้องถามว่าต้องไม่เจอที่มีผลติดเชื้อ
ผลติดเชื้อก็ของกระทรวงสาธารณสุขเขาจะแจ้งถ้ายืนยันแล้วก็จะให้ ข้อมูลที่เดียวเลยที่รัฐมนตรีจะเป็นคนให้ข้อมูลที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งถ้าวิธีการตรวจก็คือที่นี่จะตรวจตั้งแต่แลบแรกก็ถ้าเกิดครั้งที่หนึ่ง แล้วก็จะตรวจถ้าเกิดว่าตรวจแล้วก็ได้ผลเป็นยังไง ถ้าเกิดว่าสงสัยก็จะรอยืนยันเขาก็จะส่งแลบที่สองเมื่อไหร่ก็ตามแลบที่สองนี้ได้ผลบวก ก็คือเป็นผู้ป่วยที่ยืนยันว่าเป็นโควิด ผู้ที่ให้ แถลงข่าวก็จะเป็นรัฐมนตรีกับทางกระทรวงครับ ส่วนในพื้นที่คือถึงแม้รายอื่นที่ยังไม่ได้ประกาศ แต่ว่าเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคเราก็จะดำเนินการในเชิง ไปเฝ้าระวังป้องกัน แล้วก็ให้คำแนะนำประชาชนให้เขากักกันตนที่บ้านครับ
อย่างพื้นที่นราธิวาสนี่เราต้องส่งผลตรวจเชื้อไปห้องแลบที่ไหนอะคะ
ไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่สงขลาครับ ก็จะต้องทางนี้ก็จะทีมก็ต้องเอารถเอาไปส่งทั้งวันทั้งคืนเลยครับทันทีนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญอยากจะให้สื่อช่วยประชาสัมพันธ์ก็คือการที่ให้ประชาชนนะครับร่วมมือกับภาครัฐ เพราะว่าจะป้องกันได้สำเร็จคือถ้าประชาชนทุกคนเนี่ยลดกิจกรรมนะครับอยู่กับบ้าน แล้วก็ลดความห่างทางสังคมครับถ้าทุกคนอยู่ห่างกันสัก2 เมตร ทุกคนช่วยกันเนี่ยโรคมันก็หยุดได้แต่ว่าถ้าทางสาธารณสุขกับพวกเราทำงานอย่างเดียว แต่ประชาชนไม่ได้ร่วมมือมันก็จะยากครับ
คุณหมอคะอย่างพี่น้องที่มาจากมาเลเซีย ซึ่งเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยง แล้วก็เป็นประเทศเป็นพื้นที่ระบาดนี้เราแนะนำอะไรเป็นพิเศษ กับพี่น้องที่ต้องขอความร่วมมือในตอนนี้คะ
อันที่หนึ่งก็คือการที่ เลี่ยงในสถานที่ที่แออัดที่เป็นกิจกรรมที่เขาต้องอยู่รวมกันเยอะๆนะครับซึ่งอย่างที่นี่พี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่ก็มีเช่นกิจกรรมทางศาสนาถ้าเกิดสามารถทำได้เราสามารถที่จะไปทำกิจกรรมทางศาสนาที่บ้านได้ไหมในช่วงที่ มีความเสี่ยงนะครับ อันนี้แล้วก็อย่างเช่นกิจกรรมที่ เขาจะต้องเดินทาง บางทีเดินทางในที่แออัดถ้าเขาเสี่ยงเนี่ยเขาควรจะต้องอยู่กับบ้าน ถ้าทุกคนนี้อยู่กับบ้านหมด ลดกิจกรรมทั้งหมดแล้วอยู่ห่างกันนะครับ อย่างเช่นอยู่ใกล้กันอย่างนี้ก็จะเสี่ยง ถ้าเสี่ยงแล้วก็ต้องใส่หน้ากาก
อะไรไม่พอ
จริงๆแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยไม่มีแม้แต่หน้ากากนี่ครับ
อืม
การที่เราล้างมือบ่อยๆนะครับก่อนหรือหลังสัมผัสสิ่งที่เราเสี่ยง แล้วก็เราอยู่ห่างกันสัก2 เมตรแล้วก็โอกาสจะติดก็ไม่ง่ายครับ
ค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรา
ครับ
ดูหน่อยนะคะท่านรองว่าคนที่เข้ามา
ดูบรรยากาศนะครับว่า เจ้าหน้าที่ ทำงานกัน อย่างเข้มข้นครับ
ประวัตินี้เรากรอก
นี่นะคะก็จะเป็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะที่จุดคัดกรองค่ะเมื่อ
จะติดตามต่อครับ
พี่น้องประชาชนเดินทางผ่านทางด่านจุดตรวจคนเข้าเมืองมาแล้วนะคะก็จะมายังจุดนี้ค่ะก็จะมีการกรอกข้อมูลชื่อสกุลเลขบัตรประจำตัวประชาชนมาจากรัฐอะไรในประเทศมาเลเซียนะคะ
จะได้รู้ว่าเขาไปไหนมาไหน
อยู่สถานีอม
นอกจากนี้ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ค่ะประวัติการไปร่วมดาวะหรือเปล่าก็จะมีการลงบันทึกไว้ด้วยนะคะแล้วก็มีที่สำคัญมีอาการแสดงไหมก็จะเป็นการบันทึกของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะคะนี่ก็จะเป็นการคัดกรองณจุดคัดกรองตรงด่านพรมแดนสุไหงโกลกนะคะ ค่ะ นี่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างเข้มแข็งมากค่ะก็ขอยืนยันนะคะว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการ
กลันตัน
จุด
ที่ดีนะคะ
จะกำหนดที่นราธิวาส
อืม
ไปเซตไปแล้วพี่
ใช่
พอเราไปท่าปลาเสร็จก็ไปที่
โอเคตะกี้พี่สารบอกแล้วนะ
เดี๋ยวเราไปคุยกับ พี่น้องประชาชนที่เดินทาง ด่านพรมแดนมาดีกว่าค่ะว่า
อืม
บรรยากาศแต่ละที่เป็นยังไงบ้างนะคะ
บ้านอยู่ไหนครับ
ยะลา
ยะลา ได้มาจากไหน
กลันตัน
กาลันตันทำอะไรอยู่ครับ
ทำงาน
ทำงานอะไรอ่ะ
ร้านข้าวร้านต้มยำ
ล้างจานล้างอะไรนั่นนะ
ใช่ใช่
แล้วทำไมถึงกลับมา
เขาสั่งให้ปิดร้านไง
อ๋อเขาปิดหมดเลยร้านปิดหมดแล้วอยู่ไม่ได้ ก็เลยกลับ แล้วสถานการณ์ที่โน่นเป็นไงมั่ง ไม่มีอะไรนี่หมายถึงว่าเขาปิดหมด อะไร
ไม่มีคน ไม่มีโรค
แล้วไปอยู่ยะลานี่อยู่ที่ไหนครับ
ยะหา
อยู่ยะหาที่อำเภอที่ตรงไหน
บางโอชินาย
บางโอซีแนอ๋อ แล้ว เดี๋ยว ต้องคุยกับกำนันบางโอซีแนรู้จักกันดี สนิทกัน รู้จักนะ นะ ต้องดูแลตัวเองนะเราข้ามมาแล้วก็ผ่านกระบวนการเขานะ
เป็นจุดคัดกรองนะคะ
แล้วคนก็จะติดตามถ้ามีอะไรที่
นี่
เรามีลักษณะอาการตามที่เขาแจ้งนะ
เดี๋ยวเราไปคุยเดี๋ยวเรา นี่คือบรรยากาศค่ะการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะในแต่ละวันก็
ดูแลให้ดีนะ
จะเริ่มตั้งแต่เปิดด่านจนถึงปิดด่านนะคะก็จะเดินทาง เข้ามาแล้วก็มีการแจกเอกสารให้ความรู้เรื่องของการดูแลตนเองด้วยนะคะแล้วก็มีการกรอกข้อมูลซักถามข้อมูลเบื้องต้นนะคะเพื่อจะได้ทำการเฝ้าระวังได้หากใครที่มีการตรวจมาแล้วนะคะ มีไข้ก็จะมีการกักเอาไว้อีกจุดหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีไข้ก็จะเข้ามา
นะตามคำแนะนำของ กะนะ
ผ่านจุดคัดกรองอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการซักประวัติในเบื้องต้น
อย่างเคร่งครัดเลยนะ มันจะได้ปลอดภัยสำหรับตัวเราและก็ครอบครัวเราด้วยนะ
ท่านรองแม่ทัพเองก็ได้แนะนำถึงวิธีการดูแลตัวเองหลังจากที่กลับไปยังที่บ้านแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เดินทาง
ครอบครัวเราด้วยและก็ตัวเราด้วยนะ เดี๋ยวกลับยังไง
มาจากประเทศมาเลเซียค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก
อ๋อนั่งรถไฟไปอีกนะ
รัฐกาลันตันนะคะเพราะว่าริมฝั่งนี้จะอยู่ ใกล้ชิดติดกับฝั่งกาลันตันของประเทศมาเลเซียนะคะ
เด็กมาจากไหน โกตาบารูตรงนี้นะทำอะไรอยู่อะ
ซึ่งสถานการณ์ใน อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสตอนนี้นะคะเรายังไม่มีการพบผู้ที่ติดเชื้อ
ทำงานอะไรครับ อ๋อร้านอาหารเหมือนกันแล้วได้จัดไปไหนเนี่ย
ไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็สถานการณ์เจ้าหน้าที่ก็ยังคงควบคุมดูแลการแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะก็ขอ
ที่ อยู่ตรงไหนแหวง
ประชาสัมพันธ์ให้กับ
แล้วทำไมไม่ข้ามทางแหวงอ่ะ
ท่านนะคะตามที่คุณหมอเมื่อกี้ได้แจ้งว่าให้ช่วยกันในการดูแลตนเองนะคะเรื่องของการ
ทางนี้ดีกว่า โอเค
อย่าไปร่วมกิจกรรมที่มีการชุมนุมกันเยอะๆนะคะอยู่ห่างกันในระยะ2เมตรใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ที่สำคัญล้างมือบ่อยๆนะคะ
นะ เดี๋ยวให้ข้อมูล กะเขานะว่า เรามาจากไหนไปไหน
ก็จะช่วยกันป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดขึ้นได้
และตะกี้ตรวจมามีไข้ไหม ไม่มีนะ แล้วมาอยู่กี่วันเนี่ย ดีขึ้นนะค่อยกลับนะ <laughs> เพราะว่าสถานการณ์ทางนู้นเป็นไงมั่ง เล่าให้เขาฟังหน่อยสิให้ผู้สื่อข่าวฟังหน่อย ไม่มีอะไรกิน <laughs> อาหารก็เอาไม่มีอะไรทำ คุยให้ฟังหน่อย
ก็ช่วงนี้นะคะก็หลายคนก็อาจจะเห็นการมีการข่าวลือข่าวลวงต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านด้วยนะคะว่าการจะแชร์หรือว่า ส่งต่อข้อมูลต่างๆก็ขอให้ตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงอย่างไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีการแชร์ไปแล้วก็อาจจะสร้างความตื่นตระหนกได้อย่างเมื่อวานนี้ที่ได้มีการแชร์ภาพส่งต่อกันไปเรื่องของภาพของคนที่ นั่งเรือข้ามฝั่งมาเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งจากการตรวจสอบแล้วขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ใช่ภาพที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างแน่นอนค่ะ นี่ก็เป็น บรรยากาศของการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะถึงแม้ว่าช่วงวันนี้จะเป็นวันที่3หลังจากที่ทางการมาเลเซียได้มีการปิดประเทศตั้งแต่วันที่ 18 19 วันนี้วันที่ 20 วันที่ 3 ค่ะก็ยังมีประชาชนทยอยเดินทางกลับเข้ามานั่นคือส่วนของคนไทยนะคะ
เรียบร้อย
ยังคงทยอยเดินทางกลับเข้ามาแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่ากับวันแรกนะคะซึ่งเราก็ ขอให้แบบว่า เข้าใจถึงสถานการณ์ที่ถูกต้องได้อย่างเต็มที่ค่ะเดี๋ยวอีกจุดหนึ่งนะคะที่เราจะไปดูก็คือจุดผ่อนปรนท่าประปาค่ะซึ่งเป็นจุดผ่อนปรนเพียง1จุดเท่านั้นในส่วนของอำเภอสุไหงโกลกที่มีการเปิดให้พี่น้องประชาชนได้ข้ามผ่านจุดผ่อนปรนจุดนี้นะคะซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะ
<laughs> เรียบร้อยนะครับ
ได้มีการ
8 ชั่วโมงนะ
ประกาศพร้อมทั้งประชุมหารือกับท่านแม่ทัพภาคที่ 4 ไปค่ะโดยได้มีการเปิดจุดผ่อนปรนให้
อ่าฮะ
ข้ามผ่าน
แต่ก็เบาบางลงแล้ว
ได้ อำเภอละ1จุดค่ะซึ่งส่วนของอำเภอสุไหงโกลกก็จะเป็นจุดที่ได้ ถ้าข้ามด่านประปานะคะซึ่งเป็นจุดผ่อนปรนที่มีการเปิดให้พี่น้องประชาชนที่ เดินทางข้ามมาผ่านจุดนั้นได้เพียงแค่จุดเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ
ล้างเรื่อยๆนะ
ได้ เดินทางข้ามยัง ด่าน ที่ถูกต้องตามกฎหมายนั่นคือด่านพรมแดนสุไหงโกลกและจุดผ่อนปรนด่านประปาค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูที่ จุดผ่อนปรน ที่ประปา
จุดผ่อนปรนคือเป็นจุดเป็นท่าข้ามธรรมดาที่มีการผ่อนปรนให้สามารถเดินทางข้ามมาได้ซึ่งตรงจุดนั้นจะเป็นการข้ามโดยใช้เรือผ่านเข้ามานะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามท่านรองแม่ทัพนะคะไป
ที่โกลกเหลือด่านเดียว
ตรวจสอบตรงจุดนั้น
ที่เทป
อันนี้คือเราปฏิบัติงานมาตั้งแต่วันที่ 18 ใช่ไหมคะ ที่มีการตั้งจุดตรงนี้
จริงๆตรงนี้ตั้งแต่ค่ะตั้งแต่ก่อนที่ว่าทางมาเลจะปิดอีกอะค่ะตั้งแต่17
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีจริงๆแล้วจะมีปฏิบัติงานตั้งแต่ที่อยู่ข้างในเลยค่ะตั้งแต่ก่อนที่ว่ามาเลจะปิดอีกนะคะแต่ว่าเริ่มคัดกรองทานแบบละเอียดก็ตั้งแต่วันที่17นะคะค่ะ
ครับ มีพบปัญหาอะไรไหม
พบปัญหาก็มีในเรื่องของคนไข้ที่ว่ามีเริ่มมีอาการผิดปกตินะคะก็จะมีการคัดกรองเสร็จก็จะส่งต่อให้กับ
ที่เราทำ ครับ ที่จุดคัดกรอง
ค่ะแล้วก็จะมีการประสานกับทางโรงพยาบาลแล้วก็ทางพื้นที่ที่เขาจะไปอะค่ะแล้วก็มีการแนะนำเบื้องต้นว่าเขาควรทำอะไรยังไงบ้างอะค่ะ
โรงพยาบาลมารับ เขาเข้าใจดีไม่มีปฏิกิริยาต่อต้านเลยนะเข้าใจในเรื่องโรคนะ
ค่ะ ไม่ค่ะก็จะ ค่ะค่ะก็จะมีบางส่วนเหมือนกันที่ว่าไม่ค่อยให้ความร่วมมือสักเท่าไหร่อะค่ะก็จะมีแต่ว่าส่วนน้อยมากค่ะน้อยมากค่ะ
น้อยมากนะ แต่เราก็ได้อธิบายให้เขา
ค่ะได้อธิบาย
ในเรื่องรายละเอียดของโรคคนที่ไม่เข้าใจอ่ะ
ได้ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นอกจากคนไทยแล้วมีชาวต่างชาติบ้างไหมคะที่ข้ามกลับมาจากฝั่งมาเลหลังจากปิดด่าน
คือตั้งแต่ ตั้งแต่วันนี้นะคะที่มาปฏิบัติงานก็คือยังไม่พบอะค่ะ
อืม
ก็จะมีแต่ชาวไทยอะค่ะ ก็จะมีหลายพื้นที่จะมี กับเชียงรายก็มีนะคะวันนี้กับเชียงรายกับโคราช
ครับ ครับ
หลายๆมีค่ะ
แต่เมื่อวันที่17ก็ยังมีฝรั่งอยู่บ้าง
อ๋อค่ะวันนี้ยังไม่เจอค่ะยังไม่พบค่ะวันนี้
ชาวยุโรปอยู่บ้าง ไม่มากนัก นะวันแรกๆที่ผมมาก็มียุโรปอยู่
ค่ะ
ใช่ครับ
สัก 3-4 รายมา แต่น้อยน้อย
ที่นี่ทำงานเข้มแข็งครับคือพอทีมงานที่นี่กับทางโรงพยาบาลและทางท่านนายอำเภอ
นะ ผมเห็นแล้ว นั่งกันยาวเลยตั้งแต่โน่นนะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่อะค่ะมีการทำงานผลัดเวรกะกันยังไงคะ
ค่ะ ค่ะก็จะแบ่งเป็นสองผัดค่ะผัดละ8 ชั่วโมงก็ตั้งแต่ตี 5จนถึงบ่ายโมงเลยค่ะแล้วก็อีกผัดหนึ่งก็คือตั้งแต่บ่ายโมงถึง3 ทุ่มอะค่ะค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเปิดด่านจนปิดด่าน
ก็ ค่ะใช่ค่ะก็จะมีอสมมาร่วมด้วยค่ะมาช่วยกันค่ะ
ที่สำคัญที่สุด เจ้าหน้าที่ต้องดูแลตัวเองด้วย นะ
ใช่ค่ะ
ก็ฝากเจ้าหน้าที่ทุกคนคุณหมอนะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แต่ชาวบ้านนะครับอยากให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมเยอะๆในการช่วยทางเจ้าหน้าที่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ถ้าชาวบ้านช่วยกันอยู่บ้านในช่วงที่เสี่ยง
อ่าฮะ
ใช่สิ่งนี้จำเป็นมากอยากให้เป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ จำเป็นมากเลย นี่การอธิบายได้ดีมากเลย
การนั่งอยู่กี่วันแล้วนะการนั่งอยู่กี่วันนะคะ
วันนี้เป็นครั้งแรกเป็นวันแรกอะค่ะแต่ว่าที่ผ่านมาก็คือก็จะมาอยู่ตรงข้างหน้าค่ะ
ครับ การทำงานที่จุดคัดกรองอยู่แล้ว
อ๋อ เรา
ค่ะอยู่
นะครับ
เป็นจุดคัดกรองแนวหน้า
ข้างหน้านู้น
ครับ
ค่ะ
การเป็นยังไง
วันนี้ก็มาช่วย
ก็คือจริงๆเราเนี่ย เราอะทำหน้าที่ตรงนี้ก็คือเราดีใจแล้วก็ภูมิใจนะคะแต่ว่าอยากจะให้คนที่ว่ากลับมาเนี่ยกลับไปอยู่บ้านจริงๆ
อืม
คืออยากจะให้อยู่บ้านจริงๆอยู่กับบ้านจริงๆ
อืมมีคน
เจ้าหน้าที่เอง
ค่ะเป็นห่วงกะ
ต้องปฏิบัติการใกล้ชิด
ก็มีบ้าง <laughs> มีค่ะจะบอกว่าไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ
ครับครับ
แต่เจ้าหน้าที่ทุกคนเต็มที่ครับ
ใช่ค่ะเรา
แล้ว
อืม
เต็มที่มาก
ทีมงานที่นี่ก็เข้มแข็งมาก
เข้มแข็ง
ค่ะนี่เป็นทีมงานสาธารณสุขของสุไหงโกลกใช่ไหมคะ
ทั้งตม ใช่ครับทั้งตมท่านโรง
อ่าฮะใช่
พยาบาล ท่านนายอำเภอนี่จะจัด
อืมอืม
ใช่
ทีมมาช่วยเต็มที่เลยครับ
ค่ะ
ตลอด
ส่วนตัวกั๊กก็ ป้องกันตัวเองเวลาออกมาทำงาน
ค่ะ ใช่ค่ะกลับไปบ้านก็ป้องกันเหมือนกัน
อืม
<laughs> ในเรื่องของเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็แยกเลย
อืมอืม
แยกซักแยกเลยค่ะ
ค่ะ
กะเป็นสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับ
ไม่รวมคนในบ้านด้วย
อ่า
ค่ะ
เจ้าหน้าที่
แต่
นะ
เขาจะมีการป้องกันตัวเพราะเขารู้ทีนี้ถ้าป้องกันตัวเขาก็จะปลอดภัยแต่ถ้ารายไหนถ้าเกิดว่าเกิดพลาดขึ้นมา
ค่ะ
เช่นคน ป้องกันตัวแต่ว่าเผอิญคนไข้เนี่ยอยู่ใกล้ชิดพลาดขึ้นมาเขาไอใส่หน้าเกิดเป็นความเสี่ยงสูงแล้วก็จะมีมาตรการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็กักกันตัวที่บ้าน
อืมอืม ครับ
14 วันเช่นเดียวกันครับ
อืมครับครับครับ
ค่ะ แล้วฝากอะไรอีกครั้งหนึ่งค่ะถึงพี่น้องที่กลับมา
ก็อยากจะให้คนที่กลับมานะคะช่วยอยู่บ้านหน่อยนะคะเพราะว่าเราก็ ทำเพื่อคุณคุณช่วยทำให้เราสักหน่อยนะคะอยู่บ้านก่อนสัก14วันค่ะแค่นี้ค่ะที่ต้องการ
ค่ะ
ที่
ค่ะ
อืม
มาเลเซียเขามีสโลแกนนะครับว่าให้พวกคุณเนี่ยอยู่บ้านเพื่อพวกเรา
ค่ะ
แล้วหมอกับพยาบาลก็จะอยู่โรงพยาบาลเพื่อทำงานเพื่อพวกเราทุกคนครับ
อืมอืม
ก็หมอไทยก็เช่นกัน
ใช่ครับก็อยากให้ประชาสัมพันธ์ลงเช่นเดียวกับทางมาเลเซียเพราะว่าประเทศมันติดกันถ้าทางหนึ่งเขาเข้มแข็งทางเราก็ควรจะต้องช่วยประสานมันถึงจะโรคมันข้ามพรมแดนได้ที่ถ้าเรา
ครับ
อืม
ช่วยกันทั้งสองประเทศก็จะลด ปัญหาเรื่องของความเสี่ยงในการที่จะเกิดโรคระบาด
ค่ะได้บอกเป็นภาษาวีหน่อยไหม
อ่า
ก็ Minta tolong semua-semua dah kelik rumah ni, duduk rumah dulu dah 14 hari dulu nah, jangan pergi mana. Dah kalau ke mana tu ada orang pergi cari pergi rumah pun tak usah tubik dululah. Tapi kalau jadi เจ้าหน้าที่gitu, we tubik marilah, tak apalah. Ada gapo-gapo boleh royak. Dah. Ya.
ค่ะ terima kasih ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ให้กำลังใจคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคนนะคะท่านรองให้กำลังใจ
ครับก็ ให้กำลังใจทุกๆคนนะครับด้วยความเข้มแข็งของพวกเรานะครับจะทำให้ เราผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับเพื่อพี่น้องประชาชน ของพวกเราทุกๆคนนะครับในพื้นที่ ซึ่ง มีเราเท่านั้นนะที่จะ สร้างความเข้าใจและก็ป้องกันเขาได้ในมาตรการต่างๆนะครับเราน่าจะ มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของโควิด -19 เราจะก้าวไปด้วยกันครับเป็นกำลังใจให้ครับท่านแม่ทัพท่านฝากกำลังใจมาให้กับทุกๆคนในทีมงานนะครับซึ่งเราทำในรูปแบบของคณะกรรมการนะครับครับ
ค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศของการทำงานของเจ้าหน้าที่นะ ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งค่ะเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ได้ที่เดี๋ยวไปที่ท่าประปากันครับ
ค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่จุดผ่อนปรนท่าประปานะคะ
ตั้งขบวนที่เดิม
ใช้เจล
เดี๋ยวจุดต่อไปที่เราจะไปค่ะ นั่นก็คือจุดผ่อนปรนท่าประปาของอำเภอสุไหงโกลกค่ะ ซึ่งเป็นจุดผ่อนปรน1จุดจุดเดียวของอำเภอสุไหงโกลกนะคะ ที่มีการเปิดให้พี่น้องประชาชนได้ ข้ามผ่านทางจุดนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ น้ำเติมก่อน นี่มาจากไหนกัน มาฝึกงาน
ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ
นี่โรงเรียนอะไรครับ
จะมีการ
ราชภัฏยะลาอ๋อ
ปิดจุดผ่อนปรนทั้งหมดในพื้นที่จะเหลือ